ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องผู้บ่าวเมืองหลวง ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามช่องของค่อยแด่เด้อฮักเด้อฮักเด้อฮักหลายเด้อฮักหลายแทโอ
แล้วเราอะทายแล้วเราอะ น่ะนี่แต่ละคนซื้อยังใดเนี่ยข้อถามซื้อเนี่ยซื้อยัง โดลาอันนี้ซื้อยังเนาะ นิวอันนี้ซื้อยัง ออยแต่ละคนอยู่อยู่บ้านได้เนี่ย อยู่บ้านเดียงใหม่ ได้ปะ แจ้งอยู่อะ ถึงวันหนึ่ง ส่วนสำหรับมุมนี้ก็เราจะได้เห็นเนาะความงดงามของแสงไฟ พร้อมกับมีวัดเป็น background ทางด้านล่างเนาะสำหรับมุมนี้
เนาะและหลวงพระบางเบียร์
เราจะเห็นก็ถือว่า สวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้นะโค้ชเองก็พาทุกคนมาที่นี่เลยก็คือวัดใหม่สุวรรณภูมิรามเนาะอยู่ที่นครหลวงพระบางแขวงหลวงพระบางซึ่งภาพบรรยากาศปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงในภาพบรรยากาศของการตกแต่งโคมไฟเนาะอยู่ที่วัดนั่นเองเนื่องในโอกาสอ่าใกล้บุญออกพรรษาอยู่ที่หลวงพระบางกันเข้ามาแล้วเนาะก็จะเห็นแบบนี้เป็นประจำทุกๆปีกันเลยเนาะการนักท่องเที่ยวมาในช่วงนี้บอกเลยว่าจะได้เก็บภาพงามๆกันอย่างแน่นอนเนาะสำหรับอยู่ที่อ่าวัดต่างๆอยู่ที่หลวงพระบางแต่ว่ามื้อนี้โค้ชเองพาทุกคนมา รออ่าเบิ่งภาพบรรยากาศก็คืออยู่วัดใหม่เนาะว่าจะมีอ่าเพิ่นมาซีซันแบบใดแล้วก็จะงดงามขนาดใดเนาะกับโคมไฟเนาะเรามาเบิ่งพร้อมกันเลยมา นี่ก็ถือว่าจะเป็นทางด้านในวัด ใหม่นั่นเองนะทุกคนก็ เราจะเห็นก็บางคนก็จะมีการมาถ่ายรูปเนาะเป็นถ่ายรูป คู่ถ่ายรูปอ่าเป็นชุด แบบหลวงพระบางนั่นเองนะ นี่นะทุกคนก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศเนาะอยู่ในบริเวณ อ่าทางเดินหรือว่าเป็นบริเวณในวัดของวัดใหม่เนาะก็จะมีนักท่องเที่ยวหลายๆคนเนาะที่ได้ เข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็ได้การใส่ชุดอันนี้เป็นแบบชุดชาวหลวงพระบางเองเนาะทุกคน โอ้โอกาสแบบนี้เนี่ยก็ถือว่ามาในช่วงนี้บอกเลยว่าได้ภาพงามๆกันอย่างแน่นอนนะทุกคน เนี่ยคึกคักอยู่พอสมควรเนาะในช่วงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพาทุกคนย่างเลาะกันเลยเนาะ ก็จะเห็นมีสาวๆหลายๆคนนะทุกคนที่มาถ่ายรูปในบริเวณนี้นั่นเองนะ เราจะได้พบเห็นอ่าแม่หญิงลาวเนาะที่มาถ่ายรูปอ่าถ่าย อ่าเป็นที่ระลึกในช่วงเทศกาล เทศกาลอ่าโคมไฟหรือว่าบุญไหลเรือไฟแบบนี้นั่นเองนะทุกคน เดี๋ยวเราจะย่างเลาะกันไปเรื่อยๆนะทุกคนจะพาทุกคนย่างเลาะไปเรื่อยๆไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าซีซันบรรยากาศเป็นแบบใดเนาะ ทางด้านนี้ก็ถือว่าจะเป็น โคมไฟ อ่าเป็นดาว สองสี่หกเจ็ดเนาะดาวเจ็ด เจ็ดเหลี่ยมนั่นเองนะทุกคน เนี่ยนี่ก็เป็น เออสวัสดีสวัสดีใส่ชุดงามแท้ <laughs> เด้โดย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 
ขอบใจหลาย
นี่นะทุกคนเดี๋ยวผ่ายางเลาะกันเรื่อยๆเลยเนาะเบิ่งอันนี้ก็ ก็จะเป็นโคมไฟเนาะที่เพิ่นได้มีการใส่เจสซี่เนาะเป็นเจสซี่ประดับประดา โคมไฟ อันนี้ก็เป็นบริเวณอ้อมๆข้างวัดนะเนาะซึ่งว่าวัดใหม่สุวรรณภูมิรามก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดหนึ่งเนาะที่มีความโดดเด่นทางด้านอ่าคือเอิ้นว่ารูปทรงสถาปัตยกรรมเนาะที่มีความงดงามนั่นเองนะทุกคนแล้วก็เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองแล้วก็อยู่ในเขตบริเวณตลาดกลางคืนก็คือท่านได้ถือว่ามาก็จะพบเห็นอ่าได้ก่อนหมู่เลยเนาะเป็นวัดที่อยู่อ่าเขตบริเวณนี้เนาะ เดี๋ยวทางด้านในเนาะพาทุกคนมาเบิ่งทางด้านในของวัดเนาะ ก็ถือว่าหุ่งอาหามหุ่งอยู่พอสมควรเลยนะทุกคน ก็จะเป็นบรรดาสาวๆ สบายดีพอท่านนี้มาจากทางแขวงได้เจ้า อยู่หลวงพระบางบ่โอ้ สาวหลวงพระบางหมดเลยนี่นะอ่าตั้งเนี่ยทั้งเซาสุดมาท้ายฮูกกันเลยวะโอ้มากันจักคนมื้อนี้ สามคนอืมแล้วเราวะทายแล้วเราวะ น่ะนี่แต่ละคนซื้อยังได้เนี่ยข้อถามซื้อเนี่ยซื้อยัง โดลาอันนี้ซื้อยังเนาะ นิวอันนี้ซื้อยัง ออยแต่ละคนอยู่อยู่บ้านได้เนี่ยอยู่บ้านเดียงใหม่อ่าอันนี้ซื้อยัง <laughs> อ่า งามไรงามไรเด้อเข้าใจไรเด้อ เนาะสำหรับอยู่ในบริเวณนี้ก็ถือว่าจะเป็นจุดที่ อ่าหลายๆอ่าคนมักมาถ่ายรูปโดยเฉพาะกับแม่ย่าแม่หญิงเนาะที่ใส่เป็นชุดลาวชุดหยังมาถ่ายรูปแล้วก็ทางด้านในนี้ถือว่าจะเป็น อ่า อยู่ในอาหารวัดนี้ก็ถือว่า จะงามเลยนะทุกคนปกติกุดเองอยู่หลวงพระบางก็บ่ค่อยเห็นภาพบรรยากาศในวัดตอนกลางคืนแบบนี้นะอันนี้ก็เป็นครั้งทำอิฐเช่นเดียวกันที่กุดได้มาเห็นแล้วก็ได้พาทุกคนมาเบิ่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นวัดพระโอปทานเนาะอยู่ที่วัดใหม่นี่นะ อ่าความจริงเนาะในการประดับประดาวัดด้วยโคมไฟนี่ก็มีหลายๆวัดเนาะในปัจจุบันอยู่ที่หลวงพระบางแต่ว่าอันนี้กูดเองก็ จะเก็บเอาเฉพาะอยู่ในวัดใหม่ให้ทุกคนได้เห็นกันเนาะก็ถือว่า ปัจจุบันก็นักท่องเที่ยวก็ หลายคนได้เข้ามานี่ก็เก็บภาพเกี่ยวกับโคมไฟนี่ก็คิดว่าจะจะงามหลายเลยแหละทุกคนในช่วงนี้เนาะ ก็อยู่สถานที่แห่งนี้ก็ได้มีทั้งนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ อ่าแล้วก็นักท่องเที่ยวคนลาว นักท่องเที่ยวจากทางประเทศไทยก็เช่นเดียวกันเนาะที่ได้มา เนี่ยจัวก็ต้องได้รับหน้าที่ถ่ายรูปเช่นเดียวกันเนาะก็จะต้องได้ค่อยๆ อ่าบ่ให้เทียนอยู่ในนิโมนั่นเองนะ เอาละทุกคนสำหรับคือตอนนี้รู้สึกว่าฝนกำลังสิตกลงมานะทุกคนมีฝนย้อยลงมาปอกแปกปอกแปกเป็นสัญญาณเตือนเขาแล้วนะตอนนี้เนาะก็เดี๋ยวจะพาทุกคนยังรออีกเติมเนาะว่าบรรยากาศเป็นแบบใดสำหรับอยู่ที่วัดใหม่ปัจจุบันนี้เนาะกันในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลบุญออกพรรษาเนาะก็เป็นเทศกาลเกี่ยวกับโคมไฟเรื่องต่างๆก็หลายคนก็นิยมมาถ่ายรูปถ่ายห้อยนะทุกคนให้ช่วยจับแฟลชให้บ่ได้บ่ห่วงไฟซ้ายให้นี่
ขอบใจ
เดี๋ยวแป๊บเดียวเด้อทางนี้ได้ปะแจ้งอยู่อ่ะเดี๋ยวมันหนึ่งเห็นเห็นมือปะได้ปะโอเคเนาะโอเคอ่ะโอ้ยขอบใจเอาเป็นย่างเด้อ
จะได้ม่วนบ่ ขอทางอีกครั้งหนึ่งม่วนบ่
อันนี้ก็ที่ว่าจะเป็นโคมไฟแบบดอกบัวนั่นเองนะทุกคน
โอ เคทางหน้าได้ใจก็ได้เลยเนาะเสียงเต็มปีสามารถที่จะขึ้นมาจับจองพร้อมกับซื้ออาหารได้เลยซึ่งตอนนี้เนอกรายการของเราก็ดำเนินมาสู่งานเทศกาลมรดกเนาะเรียกว่ามรดกโลกของเรานั่นเอง กิจกรรมครั้งนี้ของเราจัดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้าประเทศลาวเฮา
นี่สำหรับมุมนี้ก็
เป็นความงามแบบมรดกของลาวแบบแท้จริง
จั่วเขาก็ข้อน้ำเพิ่นได้เนาะตอนนี้เนาะ
ว้าว ว่าจะเป็นโครงการลุกเซมเบิร์กเนาะต้องขอขอบใจหลายๆ
คนสำหรับมุมนี้ก็เราจะได้เห็นเนาะความงดงามของแสงไฟ
พร้อมกันนั้นมาโดยโครงการสวิตแมคคองคอร์ปอเรชั่นเนาะและหลวงพระบางเบียร์เบียร์ของคนหลวงพระบาง
พร้อมกับมีวัดเป็น background ทางด้านล่างเนาะสำหรับมุมนี้ เราจะเห็นก็ถือว่างามหลายเนาะสำหรับมุมนี้
ซึ่งมื้อนี้เนาะบูธหลวงพระบางเบียร์ของเพิ่นกาได้จัดอยู่ทางด้านหน้าของพวกเราเนาะทางเข้ามาเลยทานได้ที่ว่ามากินข้าวแล้วเนาะขอแห้งอ่าอยากจิบจิบเนาะอยากจิบจิบอยากเมามอยอยากหลมกัน
เอาละทุกคนสำหรับสำหรับตอนนี้ก็ฟ้าเริ่มล่มมาแล้วนะทุกคนสำหรับอยู่ในงานนี้เนาะตอนนี้ฟ้าล่มมาก็เฮ็ดให้เทียนหลายๆจุดแล้วเริ่มมอดแล้วตอนนี้เนาะเอาเป็นว่ากูจะขอปิดคลิปลงเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเด้อทุกคนเนาะก็เดี๋ยวอ่ามื้อหน้าเนาะยังกันยังมีอ่าอีกเติมหลายๆวัดที่หลวงพระบางที่อ่ามีการประดับประดาเกี่ยวกับโคมไฟเนี่ยเดี๋ยวกูจะนำมาฝากทุกคนตอนนี้ฝนมาแล้วทุกคนขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจทุกคนที่ติดติดติดอ่าขอขอบใจทุกคนที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อเนาะอยู่ที่กองคลิปของกูเพื่อแสดงความคิดเห็นแล้วก็ฝากกดติดตามกันแล้วกันเนาะเพื่อให้ยอดอ่าติดตามของกูฮอตหนึ่งหมื่นหมื่นวิวไวๆตอนนี้ที่ว่าฝนลงมาแล้วเนาะขอไปก่อนนะบ๊ายบาย